ทีมงานตีผึ้งหลวงครับ
ยังไม่ติดเลยเธอ พี่ตั้ม
อะไร
ไม่เห็นติดเลยอะ
อ่ะ
เตรียมสตาร์ทเครื่องคอยแล้ว
<laughs> เตรียมจะไปแล้วครับ ทีมงานตีผึ้งหลวงครับ อ่ะไปเช็คนี่ เดี๋ยวค่อยจุด เดี๋ยวพี่จุดก่อน
อาร์ตจะไปแล้ว
อาร์ตไปไหนล่ะอาร์ตไม่ได้ไป
ไปอยู่ตรงนี้กับเข้าเนี่ยนะ
เออ นี่ครับ ผึ้งหลวงนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะมีน้ำเยอะน้ำน้อยนะครับ
ไปอยู่ตรงไหนไปอยู่ตรงรังผึ้งน้อยเลยนะ
เดี๋ยวเราจะ
จะให้อยู่ด้วยไหม
ขึ้นไปตีนะครับ อยู่ต้นก้านเหลืองนะฮะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็มีน้ำนะครับ ไม่เยอะมากนะครับ รังใหญ่อยู่นะครับ พอสมควร สวยอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะครับ ได้ลงมาแล้วเนี่ยครับ เรียบร้อยนะครับ นะครับ ทีมงาน อยู่ไกลมากครับ ทีมงานรอไกลไกล อาร์ตรับที่ ขาดแล้วจะขาดแล้ว เอานี่เอากัน เนี่ยครบเนี่ย
จะล้างเนี่ยทำไมเลือตีแล้ว
กำลังดีครับมีอยู่
เดี๋ยวให้อาบอกเดี๋ยวเวลานั้นเราเดี๋ยวมาตี
ยังเหลือรังอยู่ปะหรือเธอเอามาหมดเลย
เอามาหมดเลย
อ้าวไม่ให้เขาเกาะเหรอ
ก็เขาจะเอาออกไง
ก็จะเอาออกด้วยมั้ง
อ๋อ
อ๋อไอ้คนนั้นมันก็ไปผูกไว้ พานอะไรนะ
นิดหน่อยครับ
มันไม่ดับอะเธอ
คนพามานะครับสองคนนะ หน้าตาดีซะด้วย <laughs> โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ